สวัสดีครับ วันอาทิตย์ที่ 28 ครับผม เวลา 8 โมงเช้าครับ ออกตอนนกคือเก่าครับวันนี้ครับ ไปหาทีมงานกันเลยครับ วันหยุดครับวันนี้วันอาทิตย์ครับ วันอาทิตย์ที่ 28 ครับผม ครับเอานกใหม่ไปครับวันนี้ครับ ต่อนกกันที่เก่าครับวันนี้ครับ ออกไปหาทีมงานกันเลยครับ เจอแล้วครับ ใช่ทีมงานหรือเปล่าครับ ใช่ทีมงานอเมืองหรือเปล่าครับเนี่ย มาทำอะไรครับลุง เดี๋ยวไปทักทายกันหน่อยครับ เอ้าแหม คิดว่าคนต่อนกที่ไหนนึกว่าลุงที่ไหนแหมเซนแอมเองครับ เซนแอมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับ ข้าวต่อนกรุ่นสองครับของเซนแอมครับ ขึ้นแล้วครับเจ้าสามารถ แกจัดมาแล้วครับเนี่ยแกจัดมาก่อนแล้ว นี่ครับ
สามารถหนึ่งข้าวเปลือกหนึ่ง
แกจะอย่างนี้ทุกทีครับเซนแอมครับ
เช้ามืดเช้ามืดครับ
กว่าจะมาถึงผมนี่2 แต้ม3 แต้มครับ ผมก็ใส่นกไปนู่นครับ ตรงนู้นครับ นี่ครับทีมงานครับเซนแอมครับใส่ไปตรงนี้ เดี๋ยวไปลุ้นก่อนครับ ไม้แรกของ ผมครับ นี่ครับ ยังพอห้าวอยู่ครับนกช่วงนี้ครับ เดี๋ยวคิมจัดนะครับ ดูตัวกันครับผม ลายดีครับผมเสือคิมครับนกใหม่ครับ จัดแต้มแรกให้แล้วครับ ออกทริปกับทีมงานครับวันอาทิตย์ที่ 28 ติดตามต่อไปครับผม
มาครับ เป็นไดจือบ่ เมบเถน เรียบร้อยครับ สามารถครับ เห็นแล้ว
สามารถครับ ตบหมาดๆเลยครับ ตบไล่กันกับเสือคิมนะครับตะกี้นี้ครับ แหมหมานแต่เช้าเลยครับวันนี้3นะครับ
เสียงเล็กเสียงเล็กคารม
ดมปากดูก่อนสิ ดมปากดูที่เหม็นไหม พยาปากเกล็ดอะ
ไม่เหม็นเด้
โอ้ไม่เหม็นโอ
เสีย้ดาย
เสียดายน่าจะเหม็นเนาะ พญาปากเกร็ด <laughs> เป็นความเชื่อครับ <laughs> แต่ผมไม่เอาครับปากเหม็นนะ ไม่เลี้ยงครับ เดี๋ยวติดตามตอนสายๆต่อไปครับ
เรียบร้อยครับ สามารถครับ จัดแต้มที่2ให้แล้วครับ เรียบร้อย เสียงเล็กๆครับ เป็นได เมบเถน มาด เรียบร้อยครับ พี่มาศครับแต้มที่สอง เรียบร้อย
แต้มสองครับนกใหม่ครับ 10 โมงเช้าครับ อาทิตย์ที่28ครับผม นกใหม่จัดแต้มสองแล้วครับ ครับผม นี่ครับแต้มสองครับ นกตัวนี้ออก แดงๆนี่ครับ นกวัยรุ่นครับ ติดตามต่อไปครับ พอดีเจ้าของสวนมาครับ ขอต่อนกหน่อยนะครับลุง
ได้หรอกมาต่อมาที่ผมได้ไง
เอ้านึกว่าเจ้าของสวนอาจารย์ชาติสวัสดีครับ
ทางไหนว่านกเข้ากันนะ
มันร้อนแล้ว
ฮะ
ไล่ออกไปแล้วพี่หนุ่ม
ไหน
ยายตามไปอยู่
ไหนอะ
มันบอกเขา
ว้าเสียงหลิวขันอยู่นั่นน่ะ ได้ยินป่ะ
ใจเย็น
ที่จอดอยู่เนี่ย
แดดมันร้อน
มัน
เที่ยงอะเด้กินข้าวกินปลาก่อนให้อิ่มแล้วก็
แดดร้อนมันก็เข้า
ใช่บ่กินข้าวกินอิ่มก่อนแล้วค่อยบูเด้
โอ้ย
ย้ายหมายไม่ทิ้งครับป่ามะขามกลางป่าอ้อยครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะกินข้าวกันตรง
ตามนี้
ยังไม่ได้แย่
นี้ครับ
นี่บ่
นี่
เดี๋ยวจะหาอะไรกินกันแถวนี้นะครับ
ขันอยู่ข้างหนทางได้ต่อบ่
บ่
นะ
ได้ต่อ
ข้างหนทางป่าสักลงเหลงลงเหลงนะ ขันกันลืม
เห็นแล้ว
ติดตามตอนบ่ายครับผม
แต่เราก็กินคานี้เลยเนาะ
คากิ่งแล้ว
ใส่ไม่ยังไงวะ
อยู่ไปสอยไม่รู้
อ๋อ
รู้งานผมอะ
เดี๋ยว เนี่ยแอมเดียว
ผมรู้งาน
เนี่ย เอ้ย นี่แหละ ตีไฟก่อนเลย
หนุ่มจะไปสอยมาจากนู่นแล้ว สุกไหมนะพี่หนุ่ม
สุก ต้องสุกหลายแล้ว
ใส่เอาเสียงเล็กก่อนเนาะ
ขนาดหมาลักกินไก่มันยังไม่ย่างก่อนเนาะ
ไปฮะ
<laughs> เห็นปะ
ได้ของดีกับตัวบ่วันนี้
นกขี้ดิน นกขี้ดินครับ
ไหนว่าข้าวเหนียวมาแล้ว
<laughs> มาแล้วข้าวเหนียว
พอบ่ละ
พอ
ว่าเอามาแล้วเพื่อนก็บอกเอามาเลยเนาะ
ซื้อมา20 บาทนะ
ฮะ
กินเบิดดอกสองคน
เห็นบ่
กินกลับเอา เนาะ
นั่น
หมัก กระเทียมพริกไทยอย่างดี
ของแท้ครับ
ของแท้
ของเทเทวาของเทของเทเทวา กูละของแท้
มากินข้าวกันครับ เดี๋ยวติดตามตอนบ่ายครับมีแต้มเพิ่มไหม
โอ้อีพอตอนหน่อยๆเนี่ย
เดี๋ยวนั่นก่อน ชำแหละ <laughs> มันเหลือน้อยๆจังหน่อย น้ำมันกระชอกได้เนี่ยตับแรงไหล ลบก่อนได้เจ้า
ก็ตอนอยู่พอแล้ว วันนี้มันทางลงไปเข้าไปตัดอ้อยนี่ อยู่ข้างล่างมีสามกุกตัวนึง
พี่กายมาเจอไว้เจอนานเนี่ย
เห็นไหม สุกแล้วพี่น้อง
สุกแล้ว
มันรู้ไฟขนาดนั้นมันสุกให้มันรู้ไปดิ
ย้ายที่ครับกินข้าวอิ่มแล้วครับ ย้ายที่ไปอีกที่นึง
ใช้หมายก่อน
ย้ายหมาย แซมพะเนียดใหม่
หมายไม่เท่าไหร่แล้วครับ
โอ้
ไม่มีหมานเลยนี่นกเข้า
ติดตามครับตอนบ่ายครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงแล้วนะครับ กลับบ้านกันแล้วเนาะอาจารย์ชาติเนาะ
กลับบ้านแล้ว
เริ่มเหนียวแล้วเนาะนกป่าเนาะ
โอ้
เริ่มเหนียวแล้วช่วงเนี้ย
ไม่ได้ครูสักทีเลยวันเนี้ย
<laughs> อันนี้ให้อาจารย์ชาติไป
ข้าวอ่ะถ้ามันบ่ เที่ยงอ่ะจะได้
ได้เพิ่มไหม
ได้นกดินเพิ่มตัว พะเนียดบ่เข้า บนเขา
ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงแล้วนะครับอาจารย์ชาติกลับไปแล้วครับผม6 โมงกว่าๆแล้วครับ พอได้สนุกกันครับผม มันหยุด เริ่มไม่ค่อยเข้าเนาะแสดงเนาะนกป่าเนาะ <laughs> เริ่มไม่คึกไม่ห้าวเหมือนก่อนหน้านี้แล้ว
มันไปปลายช่วงแล้วครับ
นี่ครับของแท้ครับ4 แต้มครับเซนแอม เฉลยผมให้อาจารย์ชาติไปแล้วครับ2 ตัว อาทิตย์นี้ก็เพียงเท่านี้ครับผม แนมสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม กับสาย พะเนียดครับ อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ครับผม